โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมอีกแล้วTUTOR วันนี้เรามาอยู่กันในเกม That's Not My Neighbor ในเวอร์ชัน Roblox มาเปลี่ยนจากNeighbor กลายเป็น Robloxian เอาเป็นว่าคือมันก็แรงบันดาลใจมาจาก That's Not My Neighbor นั่นแหละ เอาเป็นว่าเริ่มกันเลย Tutorial โอเค คลิกนี้เป็น list คนที่จะมาเช็ค การ์ด ID บอกว่าอย่าลืมดูปี ดูชื่อว่าถูกหรือเปล่า ดู number ดูปี แล้วก็ดูสัญลักษณ์แมว นี้เช็คว่ามี last name ถูกไหมไออะไรชั้นถูกหรือเปล่า มีหน้า name แล้วก็เช็คโฟลเดอร์โอเคแล้วก็ดูว่าเขาทำงานถูกหรือเปล่า หน้าตาเหมือนไหม แล้วก็เช็คดูใน list แล้วก็ถามได้ โอเคน่าจะมีแค่นี้ โอเคครับอ้าวคุณ ID คุณไปไหนอะ่ะ โอเคเอามานะ คุณมิสแกรี่โอเค บอกว่าอยู่ชั้นหนึ่ง ห้องหนึ่ง มิสแกรี่นะครับ ใช่ปะมิสเตอร์สแกรี่ ID number แล้วก็ทำ fast food work อยู่ใน list ไหมเคอยู่ใน list มีหมดอายุหรือยังโอเค ถูกหรือเปล่าเอ่ย โอเค ถูกหมด คนนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด โอเค คุณ ID ครบ ครบหน้าตาเหมือนอยู่ใน Today List ไหมเอ้ย เดี๋ยวโทรไปเช็คหน่อยดีกว่า เอ๊ะ แต่เขาอยู่ใน Today List อะก็น่าจะไอ้นั่นแหละ ไป เปิดประตูให้ครับสวัสดีครับ ID คุณไปไหนครับ โอเค ลืมให้อีกแล้ว วันนี้คุณอยู่ใน Today List ไหม ใช่ คุณ Stucker Super ถูกปะวะ Stucker Super วันถูกไหม อยู่ชั้นสามห้องสามจะอยู่กับเพื่อนคุณนะ โอเคชิปเดี๋ยวกูต้องเปิดอะไรก่อนวะชิปเขาทำงานเป็นอะไรวะอ่านไม่ออก Stucker Sir อะไรวะอ่านไม่ถูก มีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า 32 โอเคไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด โอเคถูกหมดครับ ไปได้ครับ โอเคสวัสดีครับ คุณแบดเบรก ไอทูเลดิสไหมใช่แบดเบรก หมดอายุยังนะ แบดเบรกอยู่ห้อง201โอเค เป็นหน้าที่เป็นตำรวจกับโจรวัด <laughs> คุณอยู่ห้องเดียวกันได้ยังไงใส่หมวก ใส่แล้วก็ซีรีส์ หน้าตาเหมือนเอ้ย Clockwork โอเคในนี้มี Clockwork เหมือนกันโอเค มีสัญลักษณ์ครบคนนี้ก็น่าจะ ถูกหมดมั้ง ไปครับเข้าไปได้ อ้าวสวัสดีครับ คุณไปไหนครับ คุณไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยไม่ได้อยู่ใน Today List คุณอยู่ห้องไหนเอ่ย นี่โทรไป0204โทรไปครับ สวัสดีครับจอห์นเบคอนพูดอยู่ ผมและเจนเบคอนโอเคไม่น่าเอาแล้วคุณใครเนี่ย ไปเลย1188คุณเป็นตัวปลอม โอเคสวย อ้าวสวัสดีคุณฮัลโหล อ้าวคุณหน้าตาทำไมคุณผิดแต่คุณเศร้าลงแล้วเนี่ย ทำไมหน้าตาคุณดูเศร้าลงหรือว่านี้วะ รูปร่างลักษณะ เอาเป็นว่าทำไมคุณดูเศร้าลงครับเอาเป็นว่าไป เอ้ย หน่วยแมวมากำจัดหน่อยดิ มันด่วนเลยคุณ เมื่อกี้เขาดูเศร้าเกินไปผมคงแบบให้เขาเข้ามาไม่ได้ อ้าวสวัสดีคุณคุณอยู่ไหม คุณไม่ได้อยู่ใน Today List นะ ชื่อคินนี่ ชื่ออ่านว่าคิโคลอยู่ห้อง เดี๋ยวนะมีห้องนั้นด้วยวะ เขาอยู่ชั้นไหนวะ ชั้นหนึ่งปะ อ้าว เราต้องโทรไปครับ ชั้นหนึ่งห้อง4 0104ถ้าเกิดมีคนรับคุณก็คงจะเข้าไปไม่ได้นะครับ ครับเปล่า อ้าวคุณ แค่นี้คุณก็ผิดแล้วไป คุณหน่วยแมวไว้กำจับหน่อยดี สวัสดีฉันคือหน่วย CID มารีบมาเลย รีบไปไปไปชิวๆไป อ้าวสวัสดีครับ อ้าว ID คุณครับ ID โอเคครับโชว์ ID ด้วย โอเควันหมดอายุถูกต้อง มาจาก ห้อง203โอเค0203อยู่ใน Today List ไหม ลองโทรไปเอ้ยไม่ต้องโทรหรอกเขาอยู่ใน Today List บอกว่า ID number เหรอ15718โอเคทุกอย่างน่าจะถูกต้องตามปกติ คุณเข้าไปได้ สวัสดีครับ โอเคคุณ ดูคร่าวๆก่อนคุณอยู่ใน Today List ไหม โอเคคุณอยู่นะคุณมาสเตอร์ไมค์ เขาอยู่ห้อง303อยู่กับโอ้ไอคนนี้ปล่อยเข้าไปแล้ว ใส่หมวกหน้าตาครบ Green shirt smiling โอเคผมขอเช็ค ID number คุณก่อนนะครับ 61485303 61485303โอเค ครบหมดครับ เข้าไปได้เลย อ๋อสวัสดีครับคุณคลิกครับ โอเคคลิกครับ อยู่ใน Today List ด้วยห้อง2 202ขอโทรไปเช็คก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ไหนนั่นโอเค คลิกครับวันหมดอายุยังไม่หมดอายุ คลิกครับ เป็น lumberjack ไม่ get โอเคคุณมีทุกอย่างครบปกติ หน้าตาเหมือนไหม เดี๋ยวนะ โอเคก็บาคุณเข้ามาได้ อ้าวสวัสดีครับฮัลโหล คุณไม่มีกระบนหน้าไม่ใช่หรอ เอ้ย เดี๋ยวกูเช็คผิด อีกอย่างหนึ่งผมปล่อยคุณเข้าไปแล้วนะไปหน่วย DDD เอ้ยไม่ใช่หน่วย CAT ไปจับหน่อยเร็ว อ้าวหน่วย CAT ด่วนๆครับ จัดการมาหน่อย อ้าวสวัสดีครับ คุณไม่ได้อยู่ใน Today List นะครับ ยังไม่ได้อยู่ใน เช็ค again อ่ะคุณ ขอดูหน่อยสิคุณอยู่ไหน โอเค ห้อง203โอเคต้องโทรไปเช็คละ0203ครับ เอ้าเขาคุณอยู่ที่บ้านทั้งคู่คุณเป็นใครอ่ะ มาครับหน่วย DDA หน่วย CAT กูติด DDD อีกแล้ว มาครับ เร็ว โอเค พี่ครับไปแล้วอันนี้ยังไม่เข้ามา เอาสวัสดีครับคุณนุบนุบคุณอยู่ใน Today List ไหมใช่ นุบนุบเขาอยู่คนเดียว ก็ โอเคคุณนุบนุบก็น่าจะ ก็ปกติดีแหละ เชิญเข้าไปได้ครับ อ้าวสวัสดีคุณ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก คุณไม่ได้อยู่ใน Today List นะครับเพราะฉะนั้นผมขอโทรเช็คคุณก่อน คุณจะอยู่ คุณอยู่ไหนอ่ะคุณอยู่ห้อง103โอเคโทรไป0103ฮัลโหลครับ สวัสดีนี่ เจดี้ที่คิดอ้าวคุณ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ มาจับตัว มาจับพวกตัวประหลาดไปฆ่าทิ้ง โอเคจัดการเรียบร้อยไป เอาสวัสดีครับ ให้มาด้วยครับ เดี๋ยวก็ซื้อทิกกิ้งID เอาคุณ ID คุณอะ อาชีพกูลืมอ่าน โอเคเดี๋ยวผมจะลองโทรไป ถามคนที่อยู่กับคุณนะครับคุณมิวแมน แฟรงค์ว่าคุณลืมไอ้นั่นไปหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิด คุณ โอเค กูหาไม่เจอละ ไหนเอ่ย ชั้นหนึ่งวะโอเค112 0112กูหานะครับ นี่ฟังกินมิวแมนพูดอยู่ ไม่ได้อยู่บ้านเขากลับมาแล้วเหรอ เอาเป็นว่า ผมจะโทรหาหน่วยดีๆแล้วกัน ผมคิดว่าคุณไม่ได้แบบ คุณไม่มี นั่นแหละ โอเค รีบทำงานให้มันจบๆไป เอา กูปล่อยมันเข้าไปแล้วนะ แย่แล้ว กูปล่อยใครเข้าไปวะตอนต้นคลิป แย่ละ เดม มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง กูปล่อยมันเข้าไปแล้วใน แต่ทุกอย่างก็ดูปกติ เอาเป็นว่า 0303นี่เซ็งซูเปอร์ อ้าว คือถ้าเกิดเป็นเพื่อนบ้านจริงคือกูตาย เดี๋ยวครับ หน่วย CAT จัดการหน่อย โอเค คุณเหลือใครอีกเนี่ย เอ้า โอเค คุณจะอยู่ในทูมิสเมย์ โอเค อยู่ห้อง 101 มิสเมย์ถูกต้อง 101ไว้ถูกต้อง มิสเมย์การ์ด just a girl ก็แค่ผู้หญิง โอเค คุณมิสเมย์ ผมคิดว่าผมปล่อยคุณเข้าไปได้ Name Miss last name May โอเค ผมคิดว่าผมปล่อยคุณเข้าไปได้ เชิญครับ เอ จบแล้ว จับ กู ไม่นะ กูฆ่าเพื่อนบ้านไปหนึ่ง กูฆ่าใครวะ <laughs> ไม่มี โอ้ก็สำหรับคลิปนี้ที่สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจมาก แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าผมฆ่าใครไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย